ลูกค้าบอกน้องตั้มพี่ฝากขายบ้านหน่อย พี่จะย้ายงานไปชลบุรี ได้เลยครับ บ้านนี้เป็นบ้านเดี่ยวนะครับ ขนาด เจ็ดสิบเอ็ด ตารางวา อยู่ถนนเทพารักษ์ เก้าสิบหก ใกล้ๆตลาดหนามแดง จอดรถในบ้านได้ตั้ง ห้า คัน ห้องรับแขกสวย มีชุดโซฟากำมะหยี่ ห้องครัว built-in มีที่ดูดควัน เคาน์เตอร์หินแกรนิต ชุดโต๊ะอาหาร สี่ ที่นั่ง ท็อปเซรามิกลายหินอ่อน จุดเด่นคือชั้นล่างมีห้องนอนสำหรับผู้ใหญ่ด้วยนะครับ ใครที่มีผู้สูงอายุสามารถนอนชั้นล่างได้ เพราะมีห้องน้ำถึง สอง ห้อง และห้องนอนมีห้องน้ำในตัว ส่วนใหญ่บ้านเดี่ยวโซนเทพารักษ์ไม่ค่อยมีห้องนอนผู้ใหญ่ชั้นล่างครับ แต่บ้านนี้เตรียมพร้อมไว้แล้ว ขึ้นไปชั้นบนมี สาม ห้องนอนครับ ห้องที่อยากแนะนำเป็นพิเศษคือห้อง master ห้องนอนใหญ่มีห้องน้ำกว้างมาก อ่างอาบน้ำในตัว พร้อมอ่างล้างหน้า ใช้เป็นห้องทำงานก็ได้ด้วยครับ มีระเบียงออกไปด้านนอกได้ ในซอยนี้เงียบๆแต่ไม่เปี่ยว เยื้องๆกันเป็นโครงการคิวเรเตอร์ศรีนครินทร์ เยื้องๆกันเรียกรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างได้ และซอยพัฒนาสุขนี้ก็มีรถไป บี ที เอส สำโรง สองห้องที่เหลือมีแอร์ให้ทุกห้องนะครับ มีผ้าม่าน มีชุด ตู้เตียงให้เรียบร้อยแล้ว ส่วนห้องน้ำแชร์ร่วมกัน หลังนี้เจ้าของบ้านดูแลดีมาก ไม่ต้องซ่อมอะไรแล้ว แถมเฟอร์นิเจอร์ก็ให้แบบจัดเต็มครบชุดพรีเมียม เหมาะกับครอบครัวขนาดกลางและขนาดใหญ่ แถมยังไม่ต้องจ่ายค่าส่วนกลางด้วยนะครับ สนใจบ้านหลังนี้ทักติดต่อกันได้ หรือจะนัดดูบ้านยินดีครับ